สวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดี่ยวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้มาอยู่ที่พักรถมอเตอร์เวย์นะครับไปหาตกปลาเล็กนะครับไปหาตกปลาชายหาดเอา ไปหาผลงานกันนะครับก็เหมือนทริปที่แล้วเลยนะครับทริปที่ผ่านมานะครับแต่วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ ก็มานั่งพักนะครับพักคนพักรถด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะ ยิงยาวต่อไปที่ระยองเลยนะครับก็จะตกกันยันเช้าเลยนะครับถ้าลมแรงอะไรก็จอดหาที่นอนดีกว่านะครับรอตอนเช้านะครับเดี๋ยวจะไปตีปลากันมีน้าคนนึงเขาไปตกนะมีหมายอยู่นะครับก็เข้าท่าดีเหมือนกันเดี๋ยวจะไปลองดูนะครับว่า จะได้กับเขาไหมนะครับสำหรับปลาสีขนนะครับก็เดี๋ยวนั่งพักอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่ก็ นี่กาแฟนะครับ ซื้อกาแฟไว้ก็ ซื้อน้ำแข็งนี่ครับ อันนี้ก็พระเครื่องนะครับ ที่ผมเช่ามานะครับ ลงทุนเช่ามาเก็บไว้นะครับกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งจะเข้ามาทำนะครับสำหรับ การสะสมนะครับเรียกว่าสะสมดีกว่านะครับ สะสมพระเครื่องนะครับเช่านะครับเช่ามาเก็บไว้นะครับผมไม่รู้นะว่า อนาคตจะเป็นยังไงนะครับมีเงินเก็บก็จะแบ่ง ออกมาแล้วก็ไปเช่าพระเก็บไว้นะครับที่สำคัญเป็นพระแท้นะครับไม่ใช่พระเก๊นะครับอันนี้พระนะครับไม่เกี่ยวกันตกปลาเลยเดี๋ยวผมจะต้องเดินทางไประยองนะครับตอนนี้นั่งพักก่อน นะครับพักกินกาแฟอะไรก่อนนะครับนี่ก็มาถึง หมายเราแล้วนะครับที่นี่ก็หาดแสงจันทร์นะครับหรือว่าหาด PMY จะมาตกหมึก น้ำค่อนข้างที่จะใสนะครับหนาวมากเลยนะครับผมต้องใส่เสื้อแขนยาวเลยนะครับ สำหรับชุดวันนี้นะครับคานาจิที่ผมใช้ตกอยู่ประจำนะครับ ยาว 6.4 ฟุตนะครับของ Major Craft Costage นะครับ รอกก็จะเป็นไดว่านะครับเบอร์ 2,000 นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับเดี๋ยวเอาออกมาใช้ดูนะครับโยไม้สีส้มนะครับ ขนาดไม่แน่ใจอ๋อขนาด 2.0 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงน้ำลงนะครับน้ำมันกำลังลงนะครับ ก็นะครับ ขณะนี้เวลา ตีหนึ่งครึ่ง เนี่ยปีนหินมาแล้วก็มาอยู่ฝั่งเนี้ย นะครับน้ำมันก็ลงไปเรื่อยๆนะครับผมก็ลองมาตีหมึกอยู่ฝั่งนี้มันก็ไม่มี อะไรมาจับเลยนะครับยอมแล้วนะครับก็เดี๋ยว ไปหาที่นอนดีกว่านะครับรอตอนเช้าดีกว่าเดี๋ยวไปตีปลากันดีกว่าพักผ่อนนะครับนอนในรถนี่แหละพักผ่อนนะครับเดี๋ยวเอารถไปจอดไว้ตรงเซเว่นตรงนู้นแล้วก็กินมาม่าเสร็จก็นอนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือเวลาตอนนี้นะครับ ตอนนี้มันกำลังขึ้นอยู่นะครับเนี่ยกำลังขึ้น ก็คาดว่าจะ เนี่ยขึ้นมา 1.7 เมตร เวลาตี 4:30นะครับ ก็กะเวลาได้นะครับ ตี 5นี่ก็ขึ้นมา 2 เมตรนะครับ ตี 5:30ที่ก็เวลา ตี 5นะครับ หลังจากที่ผมได้ไปนอนพักนะครับ ในรถ ตั้งแต่ตี 2กว่านะครับ ตอนนี้ก็ตี 5น้ำก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย น้ำก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ อะไรไม่รู้นะ ลองดูก็ จาก ที่ตกมาครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ตัวเลยนะครับเงียบ ก็น่าจะมีตัวนะดันเงียบนะครับ แต่มันด้วยอากาศนะครับโอ้โหหนาวนะ ตอนนี้ก็เวลา6 โมงนะครับ 6 โมงเช้า ก็หมายเดิมนะผมยังไม่ได้ย้ายนะครับ แต่จะมาลอง ตีแคโรดูนะครับ ลองตีดูแล้วนะไม่มีอะไรเลยนะครับถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปลองหมายนี้ดูนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า แหลมเจริญนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเขาเรียกกันแหลมเจริญ ไอ้แม่น้ำนะครับแม่น้ำแล้วก็มาลงปากอ่าวตรงนู้นนะครับ เขาเรียกว่า ปากอ่าวระยองนะครับ เดี๋ยวมาลองตกตรงนี้ดู มีคนอยู่คนหนึ่งนะ โดนบ้างไหมครับ ฮะ ตัวหนึ่งปลาอะไรครับ สีขน อ๋อ ได้เยอะไหมครับ โอ้มันจะกัดช่วงไหนอ่ะ ช่วงนี้ป่ะช่วงเช้าหรือจะช่วงไหน อ๋อ ตอนนี้ก็ ขึ้นมาแล้วนะครับมาที่รถแล้วนะครับ หมายเมื่อกี้ก็ไม่ได้ตัวอีกนะครับ มันก็ได้นะครับได้ไป2ตัวนะครับมันตัวเล็กนะครับ เป็นตะเภาข้างกับ อะไรนะนกกระยางหรือเปล่านะ ตัวเล็กๆนะครับก็ปลดแล้วก็ปล่อยไปนะครับไม่ได้เก็บมานะครับ ส่วนปลาที่ต้องการนะปลาสีขนมันก็ไม่เข้าอ่ะมันไม่กินเบ็ดผมนะครับแต่ว่า น้าข้างๆก็ได้อยู่นะแต่ ไม่กินเบ็ดผมนะครับ โอเค อันนี้ก็เวลา 8 โมงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ย้ายดีกว่าย้ายตัวเองไป ไล่ไปตีหาดแม่ลำพึงอะไรกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สะพานคู่ นะครับ หาดแม่ลำพึง เดี๋ยวมาลอง RG กันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ มาลองดู นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปสะพานก่อนนะครับ สะพานนี้ชำรุดนะ ต้องระวังนะ เงียบเลยนะครับ สำหรับ สะพานคู่นะครับ หาดแม่ลำพึง นะครับ เนี่ยมันมีปลาอะไรไม่รู้นะครับลอยๆอยู่นะครับ เงียบเลยนะครับ ไม่มีตัวไหนมากัดเหยื่อเลย นะ ไปอีกหมายนึงนะครับ ลานหินขาวนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หมาย ลานหินขาวนะครับ มาลองดูกันนะครับ น้ำขึ้น มีอะไร นี่ กระแสน้ำ คือ ที่นี่มันก็ ถ้าลมแรงๆ คือน้ำมันก็จะวนนะครับ ตามที่เขาบอกอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ เวลาเล่นน้ำก็ ระวังตัวด้วยนะครับ เนี่ยเขาก็ติดป้ายเตือนไว้นะครับ มีวิธีการสังเกตนะครับ มี วิธีป้องกันตัวนะครับ โอเค ส่วนผมนี่ว่ายน้ำไม่เป็น <coughs> เดี๋ยวมาลองดูกัน มีร่องลมหรือเปล่า มีเด็กน้อยนะตกปลานู่น หรือว่าจะไปถามนะ ตรงไหนมันมีกุ้งขายบ้าง จะไปซื้อกุ้งนะ มาตกปลาเห็ดโคน ลองดู มันก็ไม่ลึกนะ เดินไปได้ โดนแล้วนะ โดนแล้วนะ โอ้ย อะไรนี่นะ โอ้ปลาตัวเล็กนะครับ นี่ได้แล้วกระมงน้อย กระมงน้อย นี่ครับกระมงน้อยนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยไปนะครับ ตัวเล็กไปนะครับ GT น้อยนะ นี่ GT น้อยเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ ปล่อยไปไป เลยนะครับแต้มแรกนะ GT น้อย <laughs> นะครับ มีตัวนะ พอมีตัวให้เล่นนะตรงนี้นะ ตัวไม่ใหญ่ก็โอเค GT น้อยนะ ลากมา เล้งนะมีเล้งด้วยนะ เนี่ยไอตัวยาวๆเนี่ยเรียกเล็กเล้งนะครับ ตัวยาวๆ <coughs> นี่ก็ลงมันก็เดินลงไปได้นะมันไม่ลึกเท่าไหร่นะ ไม่แห้วแล้วนะครับ ในเล้งนี่มันมีสิทธิ์เสียเหยื่อนะเพราะว่า ฟันมันคมนะครับ ข้างหินนี้ดูนะครับ ตีไปเรื่อยๆ มีนะยังมีตัวอยู่นะ GT น้อยนะเนี่ยมันอยู่เนี่ย GT น้อย มีตัว หมายตรงนี้ผมเคยได้ล่องลมนะครับ มันเคยได้ล่องลมตรงเนี้ย เดี๋ยวมันมี GT น้อยนะครับ เนี่ยมันอยู่ตรงหินเนี่ย GT น้อยมันจะอยู่ตรงหินเนี่ยนะลองตีหาดู GT น้อยนะ ลองตีฝั่งนี้ดูบ้างนะ มีปลาอะไรนะครับ ตรงนี้มี GT น้อยนะลองล่องนี้ดู โดนนะโดน โดนแล้ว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 ปลาอะไรไม่รู้ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว <coughs> โอ้ย GT ไม่นะครับ GT GT นะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อย ใหญ่ขึ้นมาหน่อย GT อ่ะเดี๋ยวจะปล่อยเขาไปนะครับไม่เอานะ โอเคไป เลย อุ้ย อุ้ยมีไล่นะ มีไล่นะ สนุกดีเหมือนกันนะ นี่ ตก GT น้ำตื้นนะเนี่ย มาดูกัน ปลามันเริ่มกัดแล้วนะ โอ้ยแล้วนะ GT น้อยGT น้อย <laughs> โอเค อ่ะปล่อยไปนะครับ ชุบ โอเคไม่ค่อยเจ็บตัวมากนะไป <coughs> ก็ ไปแล้วนะครับ สำหรับหมายนี้นะครับ ลานหินขาวนะครับ ใครอยากมาตกก็มาได้นะครับ นี่ลานหินขาว นี่พระอภัยมณีนั่งอยู่อย่างนี้ นะครับ ตำบลบ้านเพนะครับ พอมีตัวให้เล่นอยู่นะครับ ก็ได้ไป4ตัวมั้งนะครับก็ได้ GT นะครับหรือกระมง ตัวเล็กนะครับตัวไม่ใหญ่ นี่ก็ มาถึงอีกหมายแล้วนะครับ ปากคลองแกลงนะครับ สำหรับหมายนี้มันก็จะเมื่อยหน่อยนะครับ <coughs> ต้องเดินไปตามหิน ชิวนะ มาดูกันได้ปลาอะไรนะ มาถึงแล้วครับเดี๋ยวมาลองดูกัน เดี๋ยวจะลองใช้มันยาจิก่อนนะครับ ลองไปทางนู้นดีกว่า ครับ ปลาอะไรไม่รู้ โหสีเสียด ไม่ได้เอาตัวหนีบมาด้วยนะ อีกเปล่าวะ วนแล้วนะครับ วนแล้วนะ ปลานี้แหละมีตาเดียว โอเค ไม่นะ มา ดูกัน ต่อนะครับ โอ้หลายตัว นี่อยู่เป็นฝูงนะ นี่อยู่รอบนอกนะ โอ้แล้วนะ มา น่าจะอยู่รอบนอกนู้นนะครับรอบนอกนู้น ฝูงมัน ตีแล้วก็ลากเข้ามาเลยนะครับกัดแล้ว กับเหยื่อจนขาดหมดเลย แต่หลายๆตัวก็โอเคครับ อันนี้ โดนนะโดนเรื่อยๆ โดนนะ ชุบ สวยๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้แต่ปลานี้นะครับ ผมปลาสีเสียดหรือว่า ปลานกกระยางไม่แน่ใจนะครับได้หลายตัวพอสมควร มันก็กัดเรื่อยๆนะ ตกแบบแคโรนะครับ Carolina rig นะครับ ก็มีตะกั่วลูกหมุนนะครับแล้วก็มีตัวเบ็ด นะครับผูกชิ่งยาวๆหน่อยนะครับแล้วก็ ตรงเบ็ดก็เกี่ยว ไอ้ หนอนยางตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ตีออกไปลากมา เฉยๆเลยนะครับ ลากมา เฉยๆเลยปลากัดก็วัดนะครับ เนี่ยครับ มันชื่ออะไรไม่รู้นะนกกระยางหรือแข้งไก่หรืออะไรไม่แน่ใจ ถ้าฝูงมันเข้ามันก็จะเยอะอย่างเงี้ย จะจับอย่าจับมันด้วยมือเปล่านะครับนี่ผมโดนมันทิ่มแล้วนะครับ มันมีเงี้ยงนะครับ ทางที่ดีต้องมีตัวคีบนะครับ หรือว่ามีครีมจับนะครับตีหา มันก็อยู่แถวนี้แหละครับทางซ้ายบ้างขวาบ้าง นะครับ ก็มันก็เอาไปทำอาหารได้นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ทอดกรอบอะไรได้ แอคที่มันชอบก็ลากเฉยๆเนี่ย น่าจะลากเฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้า เหยื่อมันอยู่ผิดตำแหน่งก็จัด ระเบียบหน่อยนะครับ ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่โอเคแล้วก็ตีไป กำลังเข้าเลยนะครับ ตอนนี้ปลากำลังเข้าเลย ส่วนใหญ่จะเป็นปลาไอเนี่ยครับ ปลานกกระยางปลาแข้งไก่ หรือสีเสียด นะครับ โดนแล้วนะ โดนแล้วโดนแล้ว พอได้อยู่นะ ก็สู้เบ็ดอยู่ <coughs> โดนแล้ว อยู่เป็นฝูงนะครับ เนี่ยโดนแล้วนะครับ โดนแล้ว <coughs> โดนอีกแล้วนะครับ โอ้ กำลังเข้าเลยนะครับ กำลังเข้าเลย โอ้โดดเลยนะครับ ปลากำลังเข้าเลยนะ ก็คะไซส์กันไปนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์เนี้ยกันหมดเลย <coughs> ไซส์ปลาเล็กนะครับ พอได้กับข้าวครับเดี๋ยว ว่าจะเอาไปแก้มเบียร์นะครับ นี่โดนอีกแล้วนะครับ มันกำลังเข้าเลยนะ ฝูงมันกำลังเข้านะ ได้เยอะๆก็เอาไปแจกเขานะครับเอาไปแจก คนที่บ้านนะครับ <coughs> นี่โดนแล้ว ไม่ติดนะกำลังเข้าเลยนะครับเนี่ย โดนแล้วนะ โดนแล้ว โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตกเสร็จถ่ายยอดรวมให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาบ่ายสองนะครับ บ่ายสองโมงแล้วนะครับแดดค่อนข้างที่จะร้อนนะครับแล้วก็ คลื่นค่อนข้างที่จะแรงนะครับเพราะว่า มันน่าจะอยู่ในช่วงหัวน้ำ ช่วงที่น้ำมันลงแล้วนะครับ ช่วงที่น้ำมันลงนะครับปลาก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยกัดแล้วนะครับ ไม่ค่อยกัดเลยนะครับก็ ผลงานนะครับ งาน ปลาที่ เข้าชายฝั่งในวันนี้ มีตัวนี้ครับที่ผมได้นะครับ ชื่ออะไรไม่แน่ใจนกกระยางแข้งไก่หรือว่าสีเสียดนะครับแล้วแต่เราจะเรียกนะครับที่นี่มันก็สามารถที่จะเอาไปแปรรูปเป็นปลาเค็มได้นะครับ เอาเป็นปลาแดดเดียวปลาเค็มได้นะครับก็เดี๋ยวเข้าที่พักแล้วนะครับ ไม่ไหวร้อนนะครับ เข้าห้องแอร์นอนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยว ตอนเย็นนะครับตอนเย็นเดี๋ยวออกมาดูกันใหม่นะครับเอิญว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ จะต้องกลับเลยนะครับเพราะว่า โรงแรมที่ผมจองเนี่ย โรงแรมเนี่ยนะครับ อยู่ ที่ บ้านเพนะครับ ผมจองไว้นะครับก็จองผ่านระบบ Agoda นะครับแล้ว พอผมเข้าไปเช็คอินนะครับทางโรงแรมเขาบอกว่า ไม่ได้รับการจองจากผมผ่านระบบ Agoda นะครับ ซึ่งผมก็งงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะครับในกรณีนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นโชคร้ายนะครับก็ จองจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ พอกะจะมาโอ้โหอาบน้ำนอนเย็นสบายๆนะครับ กลายเป็นว่า ตอนนี้กลายเป็นคนเร่ร่อนเลยนะครับ กลายเป็นคนเร่ร่อนไม่มีที่พักนะครับไม่มีที่พัก โอเคก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยว ผมกลับเลยนะครับกลับเลยแล้วกันนะครับก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับก็ เดี๋ยวผม ขับรถกลับสระบุรีเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3กับบ่าย 4นะครับ เดี๋ยวอัดกาแฟแล้วขับรถกลับเลยนะครับ มันก็ จริงๆก็อยากจะอยู่ต่อนะ เรา อุตส่าห์แบบจองที่พักอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้ว มาเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความผิดของทางโรงแรม หรือเป็นความผิดจากในระบบ หรือเป็นความผิดจากใครนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ โอเคนะ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ กลับนะครับ กลับบ้านดีกว่านะครับ ปลาอะไรก็ได้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวก็เอากลับไปกินนะครับ โอเคครับ ก็ ทริปนี้ครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ มันก็ หาตัวค่อนข้างที่จะยากนะครับ หาตัวยากนิดนึงนะครับ ก็ อากาศด้วยอะไรด้วยนะครับ อากาศมันเปลี่ยนนะครับ ก็ โอเคครับ ก็ได้เท่านี้ก็ดีใจแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่านะครับ กลับบ้านแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามผมจนมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ